เพราะเรามีคุณธรรม เพราะเรามีน้ำใจ เพราะเราได้ให้เราได้เสียสละ แต่ถ้าเรามีแต่จะเอา จากความโลภที่มันจะเอาจากความเห็นแก่ตัวที่เห็นแก่ได้ จากการตระหนี่ที่มันแบบ ไม่เสียสละ เราก็จะไม่ได้ บ่ได้หยัง บ่ได้มูบ่ได้ ความยกย่องไม่ได้การยอมรับไม่ได้การชื่นชม แล้วก็ไม่ได้ธรรมะ ความเจริญทางธรรมก็ไม่เกิดขึ้น อันนี้มันชัดเจน มันมีผลอยู่ในตัวของมัน ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายหาปุ๋ยหายา มาให้กับจิตใจเรา ถ้าเราอยากเกิดโพธิ ให้มันเกิดแสงสว่างทางจิต เริ่มตั้งแต่การให้การเสียสละเอามารดเอามาให้แบบเติม เป็นเหมือนกับพลังเหมือนกับปุ๋ยเหมือนกับ อะไรที่มันงอกงามได้ เกิดความเจริญเติบโตได้ ฉะนั้นเราก็เอาอะไรมาเติมอีกไป เอาการสำรวมระวัง เพื่อป้องกันแมลงถ้าเป็นต้นไม้นะ ป้องกันแมลงป้องกันอะไรวัชพืช หรือว่าอะไรที่มันแบบจะมาทำลาย ถ้าเราสามารถสำรวมระวังได้ เราก็จะ เหมือนกับ ป้องกันหรือว่าปลอดภัย จากอะไรที่มันจะมาทำลายเราต้นไม้มันก็จะเจริญเติบโตไปตามวันตามเวลา ออกดอกออกผล แต่ถ้าเราแบบไม่สำรวมระวัง เหมือนเราไม่มีศีลเดี๋ยวแมงก็สิลง เดี๋ยวเพียก็สิเข้า เป็นอย่างไรวะเนี่ยเหี่ยวแห้งถือกินถือทำลาย ไปมากอ่ะบ่งาม บางเทื่อบ่ตายแต่บ่งาม พอกระเทิน เป็นไม้ประดับก็พอได้อยู่แต่สิได้ห่มได้เงาได้อิหยังที่มันเกิดดอกเกิดผลอิหยังน่ะบางเทื่อมันเป็นไปบ่ได้ เป็นไม้ประดับพอได้แต่จะเป็นร่มเงาเป็นต้นใหญ่แบบกิ่งก้านสาขาเขาเอาไปแบบ สร้างไปปลูกไป ขยายพันธุ์เป็นสวนเป็นไร่เป็นผลผลิตเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านไม่ได้ ก็ไปประดับในห้องแน่ไปประดับใน โต๊ะแน่ไปประดับอยู่หน้าบ้านอะไรอย่างนี้ก็ดีอยู่เลยล่ะ แต่ว่ามันได้แค่ประดับ มันไม่สามารถจะต่อยอดให้เกิดดอกเกิดผล การสำรวมระวังของเรานี่ มันจะเป็นการป้องกัน ต้นไม้บางต้นนี่สิงามก็บ่งามสิตายก็บ่ตายบางเทื่อมันถือเพียมันถือแมงมันถือแบบ หรือว่าไม่รดน้ำพรวนดิน ชีวิตเรานี่ก็เหมือนกันในบางคน คือสิดีก็บ่ดี สิตายก็บ่ตาย กระเทิน บางเทื่อบางมื้อก็เหี่ยวตุบสูบ นั่งเหงาโตดโดด คำภาษาอีสานโตดโจดเข้าใจปะ มันมันเหงาซื่อๆนะ มันเหงาโตดโจด โตดโจดนั่นเลยหนาเลเขตเล คือฟังแล้วมันเห็นภาพนะ เออมันนั่งซื่อๆมันเหงามันอาจจะคิดไปนั่นคิดไปนี่แน่มัน แต่บางคนเหงาโตดโจดหนามันสิโหบลง หน้ามันสิแบบเศร้าๆเหี่ยวๆแบบ มันบ่เบิกบานมันเหงาโจดโจด อยากยังมันอยากซึก มันเหงามันก็อยากซึกบางเทื่อมันเหงามันก็อยากเออ เฮ็ดจังได๋น้อกูจังสิได้นั่นได้นี่มาน้อ อ่ากูมันคือบ่มีเงินแท้น้อ โทรศัพท์กูก็หากูอยากได้เครื่องใหม่แท้น้อเหงาโจดโจด อยากได้โทรศัพท์ใหม่ อยากได้นั่นอยากได้นี่ไป บางเทื่อมันอยากได้มันบ่ได้มันก็เหงา จิตใจเรานี่บางคนนี่มันสิงามก็บ่งามเอา มันสิดีก็บ่ดี เหมือนคนบางคนนี่แบบถ้า
บ่ได้ยินเสียงหัวเราะเพิ่นบ่ตื่นเลย
ตั้งใจดีๆมันดีมากเลย ในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่แต่บางเทื่อมัน มันเป็นยากนำคนอื่นมันเป็นยากนำเรื่องบ่ คือมันไม่ถูกเรื่องไม่ถูกคน คือถ้าเราตั้งใจทำอะไรของเราดีๆเนี่ยมันจะเจริญมันจะไปได้ไกล
โอ้ขอโทษครับ
แต่บางคนมันเอาคนอื่นมาหา มันเอาเรื่องที่ไม่ควรเอามาแบบเป็นภาระเอามาหาไว้ คือกันกับเขายางขึ้นเขาเดี๋ยวมันก็เมื่อยไปอย่างไรเด้มันขึ้นเขา คือการที่เราจะต่อสู้กิเลสมันก็เหนื่อยมากพออยู่แล้ว
เอ้ยมืดตื้อ
ที่เราต้องอดทนกับกิเลส แต่เมื่อเราหาไปนั่นมัน